อยากได้รถสักคันจัง นายได้สิ่งนั้น ปิ้ง
ว้าว
แต่น้ำมันนายต้องเข็นไปเติมเองอาจารย์ เสียงดนตรีอย่างนี้ผ้าแดงอย่างนี้ ผมนี่กระทิงเลย อาจารย์เอ้ย และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณลองสวมชุดที่หุ่นโชว์ไว้หน้าร้าน อุ้ยชุดนี้สวยจัง โอ้ยอยากได้จากตัวนี้ ลองดู ยิ้ม มาดูรูปเร็วฉันโพสรูปนี้ลงนะ เห็นหน้ากูครึ่งเดียวเอง สัตว์ <laughs> นมเล็กกลัวทำไม เรามีลูกโป่งเสริม เฮ้ยเพื่อนแจ่มๆอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง <laughs> เสร็จกูถกเก่งแม่งอุ้ยใหญ่จังกูรวบสามเลย และในความรู้สึกแล้วที่ผู้ชายเลียไอติมแล้วโดนจ้อง ไอ้หย่อยอาจจะไม่น่าเลย จะงำงับกับแมนพอไหม
Today I don't.
เร็วเข้าลุกขึ้นเร็วรถมารับฉันทีได้เลย เฮ้ย ยกมือขึ้นไว้บนหัว เฮ้ย อ่ะโอ้โหเพื่อนเก่า แท็กหน่อยแย่ เป็นไงมาไงวะเนี่ยเพื่อนอ๋อกูเก็บไปหนึ่งศพเองอะและนี่คือแผนการจีบสาวเฮ้ยอยากจีบคนนั้นว่ะทำไงดีวะตอนที่เธอเดินไปหยิบของใช่ไหมนายก็หยิบชิ้นเดียวกับเธอเลยแผนการเยี่ยมยอดมาก
People fall in love in mysterious ways.
โอ้ยบังเอิญจังเลยนะครับที่เราต้องการของชิ้นเดียวกันน่ะ นี่คุณมีแฟนหรือยังคะโอ้ถามแบบนี้ผมเขินตั้งรับไม่ทันเลยนะฮะไม่ครับผมยังไม่มีแล้วทำไมคุณถึงมาหยิบผ้าอนามัยอ่ะฮะ ผ้าอนามัย คุณเป็นผู้ชายตอแหลไซส์ของคุณมันไม่พอดีกับผมหรอกของผมใหญ่กว่าเยอะ เฮ้ยเพื่อนนั่นใครน่ะ อ๋อเธอเหรอเธอคือ หวัดดีน้องสาวขอเบอร์หน่อยสิไม่อ่ะฉันชอบคนสเปนอ่ะ อ่ะจะ ชอบสเปนเหรออ๋อโอเคสเปนใช่ไหม ได้เดี๋ยวพี่จัดให้สเปนน่ะ
If after all these years.
ในเวลาต่อมา <laughs> พี่ไปเตรียมชุดมาแบบสเปนเลยไงล่ะจ๊ะชอบพี่ขึ้นมาบ้างยัง คุณก็ยังน่าเกลียดอยู่ดีโอ้โห พูดว่าน่าเกลียดอย่างนี้ผมนี่เสียใจเลยครับ ไม่สนก็ได้ชิและนี่คือความรู้สึกเวลาที่เพื่อนเห็นคุณแต่คุณไม่เห็นเพื่อน อ๋อโอ้ยใครทักมา ฮะอันวาทักมาฉันเห็นนาย ฮะเห็นฉันเหรออยู่ไหนวะ รีบแอบก่อนเลย เขาทักมาอีกแล้วฉันยังเห็นนายอยู่ อยู่ไหนเนี่ย โทรมา นายคิดจะทำอะไรอ่ะ ทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วอยู่นี่นี่เอง ฮะ อะ ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้น เหมือนได้ยินอะไรบางอย่าง หรือว่านั่นไง นายไปทำบ้าอะไรบนนั้นน่ะเฮ้ยโก โอเค เพื่อนหน้านายอย่างฮาบอกเลยเฮ้ยจริงๆกูรู้ตั้งนานแล้วมึงอยู่บนนั้นน่ะ
แน่ใจเหรอ
จริงๆลูดี้ฉันเห็นนายเอาอีกแล้วเหรอ
I don't need you to go, I don't need you to stay. I just want you to love me, love me, love me. I'm not gonna go, and I'm not gonna stay.